นี่กี่โมงวะ
ทั้งดูบ่ายกว่า
โซเชียลโซเชียล
ไม่โซเชียลแล้วตอนนี้
ตอนนี้ผมอยู่ที่เรียบคลองนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะขายข้าวไข่เจียวไปวันๆอ่ะ ไม่รู้ ขายได้เรื่อยๆนะ
ไม่ได้ยิน
พูดดิ อะไรแล้ว จะไฟ
นี่เรียบคลองอะไรเรียบคลองอะไร
คลองชวี โทน60ครับโทน
โจรขายข้าวเหรอ
โจรขายข้าวครับ RKK ครับ RK 10ครับ01ยังไม่มานอนอยู่บ้าน
นี่ก็บรรยากาศรอบๆยังไม่มีใครมาเลย คู่แข่ง ข้าวไข่เจียวคู่แข่ง น้องเวีย